ตีแล้วเฉียนตีแล้ว
สวย
เฮ้ยบอลบอลไม่มีล้างนะ
ลอริออนระวัง้
โอ ยเฮียตายว่ะเน็ตเน็ตล่างล่าง เออ
บอลล้าง
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยแม่งสุดไปปะวะ
เย้ย ว่าพี่จะเล่น
ไม่ก็ไม่ไม่มีบินไงบินไปแล้วเอาดิอย่างงี้ก็เอาดิ เอาดิ
เจ็บนะดี
เอ้ยปินจะติดแล้วปินจะติดแล้วด้วย
ไหนอะ
เฮ้ยดอยแรงนะวะ เท่แรงเกินดอย
เล่นกับใครบ้างเล่นกับกิจงาย Lycan FirstOne พี่เวอร์นะครับ
ไอรียังโหดเลยตอนนี้
จะตื่นสายไง
อืมแต่ว่าสู้ฟอร์เรนโลไม่ได้เคยเอาไอริไป roam สู้อะไรเงี้ยคนละเบอร์เลย
คนละรุ่นเลยเวลสองอ่ะ
<laughs> เวลสองเวลสองเราคนละรุ่นเลย
เอาจริงเหรอนะ
เอาจริงดิจะได้ไม่ไปเอาคาไหมกิจจะไปไหนกิจไปเจอใครเจอใครอ่ะ
มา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  อยากไลท์ทาวเวอร์ จริงแป๊บ
ไดเวอร์เล่นยากจัดเลยพี่เวอร์ คนเก่งมันเยอะอ่ะพี่
ไม่เรายังไม่เป็นไงเป็นเป็น
เรายังไม่โหดขนาดนั้นอ่ะมันส่งแบบโอ้โหยแล้วมันสร้างไวเกินอ่ะพี่
กิจ กิจไปไหนกิจ
เดี๋ยวเราเป็นเราก็จะเหมือนพวกโปเกมอนอ่ะฝรั่งสู้เราไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
ฝรั่ง
เอา
ไม่ได้สู้
เอา
เคียววันเดอร์โลมนี่คิด
เอาผมต้องไปผมต้องไป carry เหรอ
เจ้าใช่ใช่
ตายแล้ว
ตายแล้ว
หมดแล้ว
พี่เวอร์ระวังนะรอรอรอแล้วเรียวสองโหดจัด
รีบมาทันครับเลย กอรี่
เออ
ต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
เฮ้ยมันมันตัดตัวเล็กมันตัดตัวเล็ก
แล้วเราตัดเราตัดมันคืนไหมตัดมันคืนไหม
เราตัดคืนได้นะ
จะเข้าเลส
โอเคโอเคโอเค
ไม่ได้แล้วไม่ได้ละ ผมว่ายากละมันปิดมันปิดมันโอเคได้ป่ะพี่
ได้ไหมได้นะนี่นี่นี่ ไม่ได้
มันตัดตัวเล็กเราไปอ่ะตัวนี้
สเต็ปเดียวกับเราเลย
เอ้ยตันสวยจัดวิดีโอดอย
สวยดอย สวยดอย เยดโดเยดโด
ผีหาย
เอ้ยเข้าบูก็ได้เข้าบูบูได้นะ
เข้าเข้าได้เข้าได้มามามา
ผมมาผมมาผมมา
ดอยไปไม่ได้นะ
มาแล้วมาซ้อนอยู่มาซ้อนอยู่ได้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 ตรงนั้นน่ะเฮ้ยเยดโด
ดอยเป็น carry
ผีหายยาว โอเค
นี่ฉี่เนี่ยเรา
มันวันเดอร์โลจัด
เชี่ยเอ้ยไม่ได้ว่ะ
โห มาเอ้ยเดี๋ยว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 ป่ามันป่ามันป่ามัน
หลังเข้าหลังเข้าเน็ตเน็ตเน็ต
ตายแล้วตายแล้ว สวยได้นะพี่บอยได้นะ ผมมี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 ตันอยู่
มันพลิกมันพลิกไปแล้วพลิกไปแล้ว
เยสุย่องไปอยู่นะเยสุย่องไปอยู่นะระวังนะ
ถอยก็ได้ถอยก็ได้
เอาตัวเล็กก่อนเอาตัวเล็กก่อน สวยสวยมานาหมดแล้วมานาหมดแล้วกลับได้ปะมานาหมดแล้วมานาหมดแล้ว มานาพี่หมดแล้วอะ แล้วด้วย
โอ้โห
ได้
มาหมดแล้ว ขอชี้หน่อยขอชี้หน่อย
ระวังเอลสูเอลสู
พาเดินดอยมาดิเดี๋ยวพาเดิน
เอลสูเอลสูเอลสูเดี๋ยวโดนซูมนะ <laughs> โอเค
อุ้ยนี่ไงมันซูมอยู่นี่ซูมอยู่เอาขวาซูมอยู่เอาขวา
เฮ้ยมันจะ
พี่บอยระวังนะพี่
คุยอะไรคุยอะไรโดนเบ้าเอาเบ้า
ไม่โดนไม่โดน มันซูมมันซูมมันซูมอยู่
ไม่โดนหรอก
มันขึ้นบนนะมันขึ้นบนนะระวัง
อุ้ยลอยย้อนมาบนมาบนขึ้นบนสองตัวขึ้นบนสองตัว
ผีไม่อยู่น่าจะห้า มังกรอะ
ไปได้นะไปได้นะตรงมังกรใหญ่
อ่า
ครับขอบคุณครับ อุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลย
ป่าป่ามันฟาร์มเลน
เฮ้ยเฮ้ยที่สีอ่ะสีอ่ะพี่ว่าไหวพี่ว่าไหว
เฮ้ย ไม่มีบินนะพี่สองหนึ่งแล้วครบชุดครบชุดครบชุด
โอ้โห
เย็ดจัง
มันโลจัด
มันได้สองทีว่ะ
อ่า
วันเดอร์ยังไม่มีอันตีนะเฮ้ยระวังระวังระวัง
เอ้ยมันติมาเอา
ระวัง
เยอะนะ
ลิออนอ่ะ
ระวังระวังระวังเยอะ
มาครบห้านะ
ถ้าสี่นะมึงหล่นนะไอ้สัตว์บอกเลย
ไป
สวยสวย
เอามังกรใหญ่ได้นะ
มา
ไงก็ได้
เฮ้ยโหจะสี่แล้วเอ้ยมังกรได้
บอลมาบอลมา
โอ้โหเฉียดเจ็บ
นะสี่แล้ว
มองไม่เห็นด้วย
พร้อมบวกจ้าพร้อมบวกจ้า
เอลสูแม่งแอบซูมผมอ่ะพี่
บอลบ้างให้บอลบ้างให้
สวย
เอลสูยิงเคลียร์คลิป
ชี้อยู่ล่าง
ป่ามันทำมิ่งฟาร์มล่าง
ป้ามันอยู่บูนะเดี๋ยวเดี๋ยวเซตเดี๋ยวรอได้เดี๋ยวเซตเดี๋ยวเซตรอได้บนได้นะในเมียนตีพอดีเลย
เมดเมด เมดเมดบน
เอาป้าบนอ่ะบนอ่ะเคลียร์เคลียร์กลางขึ้นได้บนได้นะ
บอลโซนหรอ
ตีพอดี แต่เป็นวันเดอร์เนี่ยมันได้ยากแต่มันโอ้โหมันที่หน้าป้อมอ่ะมาหน่อยมาหน่อย
มันเคลียร์คลิปไป มันเป็นมันเป็นรอเลออน
มันยืนแช่ว่ะ
ใช่
อันตีอันตีตีวันเดอร์ตีวันเดอร์ตี
เอาป่ะบวกป่ะมันติแล้วอ่ะบวกป่ะ
ดอยเลือกครึ่งหลอดเองวะ ไม่ได้หรอกมัน
เดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงล่างเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนสเดี๋ยวเนสไปเลี้ยงล่าง
ที่เมดมันไม่กลับมากลางเลยเมด
ไม่มันยืนแช่ยืนแช่บนพี่
ไป
มันจะเล่นป่าออกแล้วเดี๋ยวมันเอาอันนั้นไปลงล่าง
บนสามบนสามระวังมันมุดนะ
จัด
ฉี่มันหายาวอ่ะไม่รู้มันดักพุ่มไหนอ่ะ
อยู่ล่างอ่ะอยู่ขวา
ล่าสุดมันไปเรียพี่ น่าจะอยู่ล่างแหละ
วันสอง
ป่ามันบัฟฟ้าจะขึ้น
มันคีบป่าลงล่างนะ
โอเคครับ
ข้างบนมันผมมันเคลียร์คีบไวเกินอ่ะพี่เวอร์ ผมดันหน้าป้อมไม่ได้เดี๋ยวผมไปเล่นล่างนะ
อืม พี่เล่นพี่เล่นกับกลางเอง
ได้นะข้างล่างเล่นได้ข้างล่างเล่นได้
ยังไม่ได้กดสับเลือดนะพี่
ระวังวันเดอร์นะกลางไปบนกลางไปบนกลางไปบนสองตัว
เดี๋ยวมันขึ้นมาบน โอเคโอเค เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วบนเคลียร์แล้ว
เอออยู่นี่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  มันดักมันดัก
โอ้ยแหลกอะไรวะเนี่ย
วันเดอร์ดักขากลับ
เดี๋ยวเลสมันจะขึ้นอ่ะตามฟังเลสต่อ
วิกเตอร์ยังไม่แก้นะครับ
เฮ้ยนักกีพี่ขวางล่างได้นะ
เอลสูฟิกเกอร์เอลสูฟิกเกอร์เอลสู
โอเคครับ
เยอะเราขวางล่างได้ปะ ไอ้นั่นมันเติมเลย
บนเคลียร์ได้ป่ะครับมันมันมันขึ้นบน มันขึ้นบนแล้วมันขวา
ทำคลิป
โอเคโอ
มันขวา
ดันแล้ว
เคโอเค
ข้างล่างน่าจะได้ป้อมมา
ดอยกันได้ดอยกันได้ดอยปลาดาว
เดี๋ยวลงไปด้วยน้อง ถ้า
โอ
กระจายแก้ม
มันการเราได้ได้ไหวปะพี่มาพี่มา
เคโอเค
มามามาได้กัน
เอ๊ะไม่ตัดเลือดละ เอลสูน่าจะไม่มีฟิกเกอร์
แตกแตกแตกพี่ป้อมแตก
เฟียจัดเลย
อุ้ยเหี้ยป้อม
ข้างบนข้างบนเซฟเซฟก่อนนะ
ดอยแยกมังกรได้
ข้างบนอย่าเพิ่งบวกนะ
สวย มันอยู่กลางสามมันอยู่กลางสาม
ดัก
แตกเลยเอ้ยบูมันบูมันบูมันพี่ว่าบูมัน
บัฟฟ้ามันจะขึ้นนะมันโลนะ ซินซินโลซินซินนะสามสิบเปอร์เซ็นต์
ตรงกลางบนเยอะใช่ไหม
น้องพี่ตายพี่ตาย
วันเดอร์หกสิบวันเดอร์หกสิบ แต่ซินยังไม่แชมป์สิ
สวยได้บูป่ะ ไม่ซินอันติแล้วซินอันติแล้ว
โอเคโอเค
ไปถอย อย่าสู้
วันเดอร์มานะวันเดอร์มา
วันเดอร์ลึกจัด
ระวังนะถอยก่อนนะ
ซินยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซินยี่สิบ
วันเดอร์หลังวันเดอร์วันเดอร์หลังวันเดอร์หลัง ฉี่มาเติมแน่เลยระวังนะ
อยู่กลางพี่
พลาดแต่เมื่อกี้ไฟเยอะไปนะเกินไปที
เมื่อกี้มันเข้ามาในป้อมมาแล้วนะมันเสียอันติไปแล้วนะไอ้นั่นมันเสียอันติไปแล้วลอริออน
เฮ้ยแผล
ลอริออนไม่มีอันติแล้วนะ
โอ้โห น่าเกียร์เวฟไปแล้วไม่เป็นไร
ขึ้นบนได้นะเดี๋ยวผมน้องเกดเดี๋ยวไปปิดบนห้าปะ ปิดบนห้าได้
ไป
บูมาแรงขึ้นนี่หว่า โอ้ยค้าง เนี่ยเนี่ยไปปิดปิดปิดบนได้นะ
เดอร์จะผ่านทางแล้ว
เชี่ยมกระตุกอะไรวะเนี่ย
บอสประมาณตอนอยู่
มันติแล้วนะลอริออน
บนมันเคลียร์คีปไปแล้วอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างต้องกลับต้องกลับล่างหมดเลย
บนแม่งเคลียร์คีปไวจัด
ไอ้ตีเนเทียจะปิดล่างอยู่ ไอ้สูตรได้มันยาวเราเราเราถ่ายล่างยาวเลยดีกว่าไหม ให้ดอยกัน
เดี๋ยวบอสช่วยกันบนบอสช่วยกันอุ้ย เดี๋ยว
พี่ต้องไปเล่นกับพี่ต้อง
โดน
เวฟเวฟในยากแล้วเวฟในยากแล้วถ้า
ไปเล่นกับ พี่ต้องไปเล่นกับเรียวมะหรือไบร์ทเนี่ย
บอสกันบนไม่ไหว
มันขึ้นปะวะอืมไม่ มันอยู่เนี่ย
บอสกันไม่ไหวนะข้างบน
ใช่ใช่พี่ว่าได้
เออไปเลยไปเลยเมื่อกี้พลาดโดนยิงสองนัด
มันมันดักมันดัก
ได้ป่ะ
บนบนเยอะบนเยอะมากบนสี่ตัว
ได้ได้
เอ้ยไปปิดบนได้นะเดี๋ยวให้นักกิจตีขวาพี่เวอร์มาปิดบนได้นะ
ลงมันยก
พี่จินกดเกิด
มันมันมันเสียตีหมดแล้วมันเสียตีหมดแล้วฉี่
เอ้ยมามามาอยู่อยู่อยู่วิ่งมาได้ป่ะฉี่ติแล้ว มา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 
เสียทุกอย่างแล้ว
เล่นเท่าไหร่ได้ป่ะ
ห้าห้าวิห้าวิมีบิน
อุ้ยเชี่ย
โห
กูถอยดีกว่า
ไปไหนร้อยสิบอ่ะ
ได้ในพุ่มในพุ่ม
มีภาพเป็นซ้ายเป็นซ้ายเออ
จะหาจะหาจะหา เมื่อกี้อุตส่าห์เล่นเล่นเยอะแล้วเหี้ย damage ไม่พอ
สุดแล้วช็อตเมื่อกี้นี้โหดจัดแล้ว
เฮ้ยตีไม่
หนึ่งสี่
ตีไม่ตายตัว
พี่ไปเล่นกับเรียวมะถูกไหมเดี๋ยวพี่ไปเล่นกับเรียวมะนะ
ใช่ เออถูกตายเกิดนี่ว่ะ
ไป
ตายว่ะ
ตาย
เรียบร้อย
โซโลคิวเยดโดโซโลคิวเยดโด
ต่อยรอบเกิดมาตายต่อยรอบ
รัดแปด
มันกี่ตะวันโดนนะ
เฮ้ยกิดโดน กิดโดนสองตัว ทางนี้ไหม
เขี่ยรอดเฉย
เอาป่ะเอาป่ะ
เฮ้ยดอยดอยมาทางนี้นะ
สวนป่ะสวนป่ะ
ปัญหาคิปะเนี่ย
เดี๋ยวเนทดักเนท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 ดักบอสบอสดูนี่หน่อยบอสบอสดูนี่หน่อย
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวบอลเหลี่ยมไป
ตามอยู่ตามอยู่
บอลมาอยู่บอลมาอยู่ สวยบอลมีล้างอยู่นะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดันต่อเลยเอาดิดิเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าครับ
มีมีแหวนปะ
ไม่มีอ่ะบอลออกหลังมาเอ้ยมันพรุ่งนี้พรุ่งนี้
ตรงนี้
เชี่ยไม่ทันเลยสักตัวเชี่ย
อ้าวเป็นได้
ดุจัดเลยว่ะเนี่ยดุจัด
มัน สเปคคิงอะพี่
จิวไม่ถึง สุดจัดสุดจัด
ต้องเอาป้อมบนให้ได้กันอะ
เนี่ยเอาคลิปกัน
เอาเลยเลย
ขึ้นมาเลย
มันดักนะ คลิปล่างเพียบ
เล่นล่างต่อได้เลยเนี่ย ใครเกิดในจะหมดแล้วใครโดนวะบอสโดนอ่ะรอดแล้วบอส
ชิวชิว
เราเล่นล่างสูงเอาคองได้เนี่ยคลิปกลางป้อมกลางมันแตกแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเอาคองกัน
แนวขวาเยอะเดี๋ยวบอลหาเยี่ยมแถบ
เห็นไหมเอสูเมื่อกี้เอสูข้างหน้า
ไอ้สูงมาก ไอ้บอลไม่มีล้างว่ะชิบหายละ
โอ้ยเฮียติไม่ทันโอ้โห โหถ้าตีทันมันได้หมดนะ
มันขึ้นไปที่ครับ
ห้าวีอ่ะห้าวี
เดี๋ยวเอ้ยแม่งอันติ
โอ้ยเฮียตีแม่ตีสวยจัดเลยว่ะพี่
มาติสวนมา
พุ่งไปสองทีนะกิจ
หมดแล้วข้างบนสวย
แรงจัดเลยเนาะศูนย์สี่นะเนี่ย
มันมีตัดเลือดด้วยนะมันตัดเลือดนะพร้อมแบบ
มันรวยจังวะ
ตัดเลือดพร้อมฆ่าเราด้วยนะ
เอ้ยเอาดาบป่าวะเดี๋ยวไปดู
ก็ว่าอยู่ตอนตัดเลือดจากใครวะไอ้
นี่มัน
ที่มันไม่มีป่าน่าจะเอายาก
เหี้ย
สุอันติแล้ว
โอ้โหไอตัวนี้อีกแล้วโอ้โหไอเจ้าถี
มันตันมันตันแบบ
เงินเชนเลย
ตายไม่เดินเลยพี่
ตันเดือดจัดเลยเชี่ย
ลงไปดักมันลงไปดักสี่ตัว
ขึ้นยากมากเลย
สองรอบนะ ไม่ผมต้องออกบูติตีว่ะพี่
ไม่มีอ่ะมันแค่ดักของ L อ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้กดตีสองช็อตเลย
L เยอะ L เยอะ
ระวังนะมันดัก
มันมันตีหมดแล้วนั่นน่ะ
โดนดักสองรอบเลยว่ะระวังฉี่ดักนะ
โอ้ย
พอพอดีกว่าพอดีกว่า
โอ้ย
ด้วย
เดี๋ยวส่วนติแล้ว
แม่
เอา
ส่วนติ
งอยากเล่นในเอาขวาว่ะ
เข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ
ไปแล้วเสียไปแล้ว
บอลโลนะบอลโล
เข้ามาสิเข้ามาสิ
เฮ้ยซิซินโผล่บน
เฮ้ยกิด
โอ้โหเชย
โอ้ยเหี้ยแม่งสุดไปปะวะ
ว่าพี่จะเล่น
ไม่ก็ไม่ไม่มีบินไงบินไปแล้วบินช่วย
ไปปิดดอย
เดี๋ยว
แล้วมีบินนะ
นี่อะไรนะ
เฮ้ยลืมการการบนคนนี้นะ การไหวกันบ้าง
เห็น ไม่ไหวอะเนี่ย
ไหวไหม
เออเราไม่ช่วยกับดอย ดอยเอาของอันนี้ไหวป่ะดอย
กันได้กัน
ไหวแต่ไม่มั่นใจเรื่องวิชั่นเลยไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวมามาดักเอาขวาเนี่ยฉี่อ่ะ เนี่ยดูดูนี้หน่อยนะดูนี้แอบ
ซินซินกำลังไปซินอาจจะมังกรบอลมาซ้อนบอลมาซ้อน
มันเยอะตัว
เล่นมันดักก่อนแล้ว
ขวาขวามา
บอลยังไม่มีล้างสิบวินะ
มามาไหวไหวโยโย
ได้อันติไปแล้ว
ระวังมันดักนะ
มีฉีอยู่แอลขวานะพี่บอส
ลงลงลง
เฮ้ยเราเรียกอันติแล้วเราเรียกอันติแล้ว
ลงเยอะลงเยอะลงเยอะ
เราเรียกอันติแล้ว
เนี่ยตีขวา
บอลมีล้างแล้วบอลมีล้างแล้วบอลมีล้างแล้ว
บินไปแล้วนะบินไปแล้วนะมันบินไปแล้วนะ ปีกลาง เอเนเชียกลางเอเนเชียกลาง
บอลเสียล้างให้แล้วนะ
ตายแล้วลงได้แล้วโอ้โหยัง
เอเนเชียเข้าหลังเอเนเชียเข้าหลังนะเอเนเชียเข้าหลัง
กลับเลยพี่ แรงจัดฉีสามตัวเลยเดินเดินฉีฆ่าได้เลย
โอ้ย ไหวไหมอะ
พี่พี่มาเตะแล้วด้วย
อืมแม่น
เฮ้ยดอยแรงนะวะ โอเคแรงเกินดอย
ไอรีโตโหดจัดอะ
โอ้
โอ้
ตอนเนี้ย
ยเหี้ยโอ้โห
โหเอ้ยฉี่มันเล่นดีจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ยมันผลักแบบตอนจังหวะนี้ทุกทีเลย
ใช่ใช่ โดนน้องกี่ไป
เหี้ยถ้าบินขึ้น
เฮ้ยโห
โอ้ยเหี้ยแต่เหี้ยสุดเมื่อกี้โคตรแรงเมื่อกี้โดน โดนแม่งจิ้มจิ้มจิ้มเกือบตาย
ไอ้ดีโคตรจ้า
ผมโดนทีสองรอบเลย
โคตรแรงเลย
แรงที่หายเลย
มาชุดเดียวไงอาจารย์กดอันติไม่ทันนะ
เลย กูเข้าไอ้เหี้ย
อาจารย์กด
เดี๋ยวมัน
บินบินพอจะ
อาจารย์กดอัน
เอาดาว
บินไม่ทัน
ติไม่ได้
ป่ะดาวป่ะดาวป่ะ
เปิดต้องเปิดแมปก่อนอาจารย์มันมีแท็บหลังหลังหลัง
เออให้ได้เปิดบอสบอสบอสแทงไหมบอส
เหยียบแล้วเหยียบแถบให้
ต้องเหยียบแท็บกัน
ต้องไปบินต้องไปบินไกลๆ
โอ้โหโดนเฮ้ยฉีฉีฉี
โอ้ดีเออ เอ้ยเอาดิเอาดิ
เฉียนตีแล้วเฉียนตีแล้ว
สวย
เฮ้ยบอลบอลไม่มีล้างนะ
ลอริออนระวัง
โอ้ยเฮียตายว่ะเน็ตเน็ตล่างล่างล่าง โอ้ย
อืม
บอลล้างช็อตแรกไปอะช็อตฉีอะ
พี่เบอร์
โอเคได้ได้ฉี่แล้วได้ฉี่แล้วไม่เป็นไร
ได้อยู่ป่ะ
โอ้ยเหี้ยเกาะ เกาะเป็นบ้านไอ้สัส
ตายแบบเหงาสองหรือแล้ว
ไหนมันวะ
สตันแบบสตันใหญ่แม่งเยอะจัด
ตันแบบอืมตันแบบไม่ได้เดินเลยว่ะ ต้องเนต้องให้บอลมีลาถึงจะเล่นได้
เมื่อกี้บอสเดินมาเหยียบแถบแล้วมันใส่บอสก่อนอะบอสล้างใส่ตัวเองไป
อืม โดนโรลิออนยก
เออแล้วแม่ง skill คนละรอบด้วยนะแม่ง
ดอยเอาเหรอดอย
อ้าว
เอาโบทิตีก็ได้วะ
ต่อ
ไหน
มังกร
เฉย
ไหนไหน
จะขึ้นแล้วนะมังกรจะขึ้นมังกรสิบห้าแต่ว่าดางไม่ได้หรอก
เอาเอาของไหม
เอามังกรดีกว่าพี่
โอเค
โอ้เซน
ๆเดี๋ยวดอยเล่นขวาให้ดอยเล่นขวาให้
เลือดไปแล้วนะ
เอาแต่จาน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
ตีตีมังกรได้เลยรอดอยรอให้
มัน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 มาแล้วมันมาแล้ว
อืม
เอ้ยเราเราล่างล่างเหล่าเลยล่างเหล่าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนก็ได้เดี๋ยวรอนโผล่ล่าง
เนี่ยไม่
เออล่าง
ถ้าออกได้ปะถ้า
เซนอยู่
มันไม่กลับใช่ปะ
พี่ว่าติดแล้วป่ะ
เซนอยู่
ไม่ไม่พี่เสียพี่เสียหนีไปแล้วตีหนีไปแล้วสิบวิสิบวิ
มันต้องกลับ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 
เอ้ยมัน
ตีสิบวิ
ตีต่อมันตีต่อมันตีต่อบอสมีล้างให้เนทอยู่นะ
มันตีมันตี
มีฉี่ตัวเดียว
มามามาเล่นได้นะต้องตีน่ะเดี๋ยวนี้เล่นได้
ไปโรลิออนเหงาเว้ย เหงาดิอย่างงี้เหงาดิ เหงาดิ
เจ็บนะรี
เอ้ยตีนตีแล้วตีนตีตีแล้ว
โซโล่ไปแล้วว่ะพี่ช็อต
ได้สองตัวตรงเนี้ย
ตีนนันตีอ่ะ
สองสองตัว
บอสเหยียบแถบ
โอเคโอเค
โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ย เล่นได้นะพี่ข้างบน เดินไปไหนของมันวะเนี่ย
คลิปเข้า บนก่อน บอสมีล้างให้อยู่
อะไรของมันวะ
กลางต่อได้นะมีรถ
ไปพี่
ตายเถอะไอ้เหี้ยตายเถอะ
เสียล้างไปแล้วนะ
เจ็บเกิน โอ้ไม่ได้คิวเลยยอด อ่ะตานี้อยาก
เรียบร้อย
เอาทำให้เขาเสียเวลาไปอีกเกมหนึ่ง
ไม่ธรรมศาสตร์บ้างไม่ธรรมศาสตร์บ้างครับ
ไม่ได้ทำ
เสียเวลาหาเงิน
ไม่ไม่ได้เกมอะดิอีกสองเกมสิเพราะจะต้องจะต้องบวกหนึ่งเนี่ย
ตาย โซนโซนแบบดีจัด
ตัวเมนใหม่ของดอย
เล่น
ไอรีโหดนี่ว่าไอรี
เล่นตั้งแต่แพทที่แล้วปะ
เมื่อกี้เรียกวันเดอร์หลอดกอดอย่างเต็มอ่ะโดนดาวใจตายเลย
บินไม่เข้าเลยเหี้ย
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน